สวัสดีค่ะ กานิกานะคะ หรือกุ้งเป็นที่ปรึกษาการขายนิสสันรุ่งเจริญค่ะสาขากมสิบเก้านะคะ ก็คือวันนี้นะคะก็จะมาเล่าถึงเรื่องประสบการณ์นะคะ ที่ลูกค้ามีความรู้สึกดีๆกับแบรนด์นิสสันแล้วก็ตัวกุ้งเองนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะมีลูกค้าลังเลนะคะ ตัดสินใจระหว่างเทียบหลายๆแบรนด์นะคะ แล้วก็ได้ขึ้นมาเยี่ยมชมที่โชว์รูมนะคะ กุ้งก็ถามความต้องการของลูกค้าก่อนนะคะ ว่าต้องการรถแบบไหนใช้ประมาณไหนนะคะ แล้วก็แนะนำเป็นรุ่น อเมร่า ให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าอยู่กันแค่สองคนนะคะ แล้วก็ต้องการรถที่ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของระบบความปลอดภัยและสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ กุ้งก็เลยแนะนำเป็นรุ่น อเมร่า แล้วก็ทวนชวนลูกค้านะคะ ได้การทำการทดลองขับ หลังจากที่ลูกค้าทดลองขับไปแล้วนะคะ ก็ชอบในเรื่องของระบบ แล้วก็การขับขี่ที่นุ่มนวลนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยครบ หลังจากที่ทำการตกลงจองนะคะ แล้วก็ก่อนที่ลูกค้าจะมารับรถนะคะ เราก็มีการสาธิต อ่า ระบบการใช้งานต่างๆให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็หลังจากที่ลูกค้ารับรถไปแล้ว เราก็มีการติดตามหลังการขายนะคะ มีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็คือไม่ได้ทอดทิ้งลูกค้า ทำให้ลูกค้านะคะที่ อ่า ไปทำงานต่อนะคะ ก็มีเพื่อนที่ทำงานสนใจ รถอีกนะคะ ก็แนะนำบอกต่อมาให้กับกุ้งเช่นเดิม กุ้งก็ได้ทำการดูแลกับลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ก็ อ่า อยากฝากนิดนึงก็คือถ้าเราดูแลลูกค้าด้วยความจริงใจนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลลูกค้าเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้าได้นะคะ ลูกค้าก็จะแนะนำบอกต่อเรามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็ชมมาตลอดนะคะว่าเราคอยดูแลหลังการขายได้ดีนะคะ ขายรถแล้วเราไม่ได้ทิ้งเลย ทำให้ลูกค้าพึงพอใจในแบรนด์ของเรา แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเซลล์มากขึ้นนะคะ ก็ลูกค้าตอนนี้ก็ได้ทำการ เวลาจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือว่าจะเอารถเข้าเช็คระยะนะคะ ก็ติดต่อมาหาเราตลอดนะคะ ทำให้อ่าได้มีการพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้าก็บอกต่อ แล้วก็แนะนำมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นประสบการณ์จริงที่ลูกค้าเพิ่งรับรถไปเลยนะคะ แล้วก็ได้ส่งอ่าลูกค้ามาให้เรื่อยๆนะคะ ก็ขอฝากอ่าคลิปดีๆนะคะสำหรับ อ่าเซลล์หลายๆท่านนะคะ แค่เราให้ความจริงใจกับลูกค้า แล้วก็ดูแลลูกค้าด้วยความจริงใจก็จะได้ประสบการณ์ดีๆแบบนี้กลับมาค่ะ ขอบคุณค่ะ